สวัสดีครับมื้อนี้ก็ อยู่บ้านครับมื้อนี้ มาเบิ่งอันเพิ่นลงท่อครับมื้อนี้ แล้วเฮาสิมาติดตามครับ อันการลงท่อของเพิ่นครับ หลิวพงครับลงท่อ ลงโดยเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นครับเสี่ยโอครับ
ได้อยู่
ระวังอันมีงอดเด้มีงอดใหญ่เด้นั่นน่ะ เรียบร้อยครับ
โอ้ยการยอทอว่าเป็นบริษัท
ซื้อลงโค้งครับ มือยาเฮาโดยสร้างดาวครับ ออกแบบแนวยาได้อย่างสวยงามครับ
ยาแบบ
เอาเบิ่งอันมือยาทองเอาครับเพิ่นผลิตแนวยาได้ดีแฮงครับ
แต่ว่าลงทอบอกเกียบว่ะ
น่ะเอาลงเกียบบ่ได้เด้อครับมันสิยาบ่เข้า
โอ้เป็นแนวนั้น
มันบ่ได้ยาปูนถ้าลงท่อเกียบ
ว่ามันปูกับเบี้ย
มันตามเทคนิคมันตัว ลงท่อนี่ครับเพิ่นออกแบบแนวลงท่ออันยาท่อเขาทาเป็นนุ่นขึ้นเป็นนุ่นในโตเลยบัดนี้
จะปัด
ง่ายเลยวะ
แต่สมัยตะกี้อังก็เอาแต่มือเด้เอามือจับวีใส่เขามือแหลดอัน
แต่แม่เขามาถ่ายรูปเขาบ่ผ่านนี่พวกกัน
กัดปูนกัดมือวัดเทื่อสิอันแล้ว
เดี๋ยวมืออะไรไปเละเละ โอ้ประหยัดหมด
เที่ยงที่มันดี ตะกี้เอามือได้วี่เขาตะกี้ ครับเขาท่าครับอันเพิ่นผลิตแนวยาอันยาท่อว่าซั่นเขาท่าของเพิ่น โดยสร้างดาว การลงท่อกับซื้อลงโค้งครับ บ่แม่นซื้อเหรียญได้ซื้อลงโค้ง ท่อเฮาก็ลงเรียบร้อย เหลือแต่เพิ่นยาปูนครับ คือสิเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ